กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาท พระองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับวันนี้เรามาดูครับว่าสองเหรียญสบส10 บาท2เหรียญสบสนี้จะเป็นปีพศอะไรมั่งราคาอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่าน มาดูเหรียญแรกเลยดีกว่าครับ อยู่นานไม่ได้ครับเพราะว่า FC หลายท่านเหลือเกินบอกมาว่า เลอะเทอะครับเอาแต่เนื้อได้ไหมไม่ต้องมีน้ำอะไรประมาณนั้นนะครับท่าน ผมต้องขอโทษขอไปด้วยนะครับบางครั้งเนี่ย มันก็ต้อง บอกจุดน้องมั่งนี้มั่งอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ตอนนี้ไม่เอาแล้วครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนน้องบอกว่า เอาด่วนๆก็ด่วนๆเลยนะครับมาดูครับเหรียญแรกครับเนี่ยนี่ครับจะเป็นปีพศอะไรครับเนี่ยสวยงามนะครับเนี่ย แต่ยังไม่ได้เสียอย่างเดียวยังไม่ได้ทำการล้างนะครับเนี่ยมาดูด้านหลังเลยดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับปึ๊บมาแล้วครับเนี่ยพ.ศ. 2547ครับท่าน2547นะครับเนี่ย ก็ดูท่าทางจะผลิตเยอะอยู่นะครับเนี่ยสำหรับปี2547ปีพศนี้ครับมาดูครับว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับปีพศ 2547นี้ครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ 62,689,000 เหรียญนะครับท่าน 62,689,000 เหรียญนะครับท่านสำหรับปี2547นี้นะครับท่าน ในระดับยุนซีนั้นเขาอยู่ที่เหรียญละ100 บาทเท่านั้นเองครับท่าน สำหรับปี47นี้นะครับ100 บาทนี้นะครับสำหรับยุนซีครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกที่เหรียญละ20 ถึง 30 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับปี2547นี้นะครับนี่ครับนี่นะครับปีเหรียญแรกนะครับมาดูเหรียญที่2ครับเนี่ยครับที่กลับมาดูเลยครับก็สวยงามเหมือนกันนะครับท่านแต่ว่า เสียอย่างเดียวยังไม่ทำการล้างแต่เหรียญนี้นี่มีความแตกต่างอย่างหนึ่งคือนี่ครับ เป็นเหรียญไส้แตกครับนี่ครับสามขอบไปเลยครับเนี่ย สีทองอยู่ตรงกลางครับแล้วก็ คิวเป็นเกิลอยู่ด้านนอกแล้วก็ด้านในก็สีเงินสีทองนะครับพ.ศ. 2548ครับท่านนี่ครับ2548นะครับเหรียญนี้มีราคามากกว่าเหรียญแรกนี้ด้วยซ้ำนะครับท่านเพราะว่าเป็นเหรียญไส้แตกนะครับปี2548นะครับ จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยปี2548 111,491,000 เหรียญนะครับท่านโอ้โหครับ111,491,000 เหรียญนี่ ไม่ธรรมดาครับเยอะมากๆเลยนะครับท่านสำหรับปี2548เนี่ยนะครับท่าน ในระดับยูซีนั้นก็ให้อยู่ที่เหรียญละ60 บาทครับท่านส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ15-20 บาทเท่านั้นเองครับสำหรับปี2548เนี่ยแต่ราคาจริงๆสำหรับปี2548เหรียญนี้นะครับเฉพาะเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญไส้แตกครับดูใกล้เลยครับนี่ครับไส้แตกแบบนี้ครับราคาตกอยู่ที่เหรียญละ200 ถึง 300 บาทเลยนะครับเนี่ยครับ พี่ๆเพื่อนน้องอย่าพลาดเลยครับถ้ามีแบบนี้ ไม่ต้องรีบขายนะครับอนาคตได้เยอะกว่านี้แน่นอนเลยนะครับ